สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights at Freddy's Killer in Purple อีกเช่นเคยผมนะ กลายเป็นโปรเจกต์ยาวประจำ channel ไปเลยนะ เออ เล่นไปเล่นมามันเล่นเพลินดี มีอะไรให้ทำได้ปลดล็อกได้เรื่อยๆ ผมว่าเป็นอะไรที่เพลินที่สุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ผมนะ และเห็นหลายท่านชอบกันด้วย แล้วก็จะมาเล่นกันแบบรัวๆเลยก็แล้วกันนะผมนะ โอเค เป้าหมายต่อไปวันนี้เราจะทำอะไรผมขอเช็คก่อน ซื้อชุดหุ่นใหม่ไหมล่ะ เพราะยิ่งซื้ออันนี้มันยิ่งได้ตังค์เพิ่มผมค่อนข้างจะโอเคนะ หรือว่าจะปลดล็อกเวลาเพื่อจะเอาเวลามากขึ้น ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ radar glass เนี่ยนี่น่าสนใจ radar glass คือแว่นเรดาร์คือเราจะได้แว่นเรดาร์มาใส่แล้วมันรู้สึกว่าจะมีปุ่มกดแว่นเรดาร์ซึ่งผมยังไม่เคยซื้อแว่นก็เลยไม่รู้ว่าปุ่มนั้นกดแล้วจะเป็นอะไร ก็เดี๋ยวจะลองดูได้ Rate Parent ก็น่าสนใจนะ เออ ให้พวกสาวๆ ผู้ใหญ่เขาน้อยลงจะไม่กีดขวางเส้นทาง แต่ไม่รู้มันจะน้อยมากน้อยแค่ไหน ถ้าลดไปแค่คนสองคนก็ไม่ต้องก็ได้มั้ง แต่ถ้าเกิดว่าลดไปจะเหลือแค่คนเดียวเงี้ยมันก็จะเยอะไปเนาะ เอาเป็นว่าเราเล็งชุดใหม่ก่อนละกันราคาพันเนาะ อืม แล้วก็มีอะไรที่ผมอยากจะลองดูเห็นคนคอมเมนต์ใน part ที่แล้วผมนะ บอกพี่ลองกดในห้องน้ำมันจะมีอะไรอ่ะ ผมจะไปลองกดดูในห้องน้ำแล้วกันว่ามันจะมีอะไร ห้องน้ำภาคสองได้ไหมล่ะ เออ เดี๋ยวลองดู เขาบอกว่าถ้ากดในห้องน้ำจะเกิดอะไรขึ้น กดอะไรกดชักโครกเหรอ ก็ไม่เห็นมันจะมีอะไรเลย <laughs> เฮ้อโอ้ฮะ What ที่นี่มันไอ้นั่นบ่าในมินิเกมที่เป็นสีแดงๆในภาค Five Nights World ผมจำได้ และตัวเราก็เปลี่ยนเป็น Purple Power ด้วยนะ นี่คืออะไรมันเขียนข้อความอะไรไว้ โอ้เจอ Easter egg thank you มากท่าน พาผมมาเจอกับอะไรวะเนี่ย <laughs> There is no peace for you after all this time you can better stay here than try to escape to the real world again ไม่มีสันติสุขสำหรับแก ผ่านมาก็นานเท่าไหร่แล้ว อยู่ที่นี่ซะดีกว่า พยายามจะหนีไปที่โลกจริงอีกครั้ง ก็คือตัวออกไม่ได้ใช่ไหม เองตกปลาอะไรอยู่อะไม่ต้องเห็นสายเบ็ดเลยวะ เห็นแต่ถือคันเบ็ดแล้วสายเบ็ดอยู่ไหนอะตกอะไรอยู่เนี่ย เอ่อ help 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 me <laughs> แล้วจะออกยังไงอะออกข้างหลังมันได้ไหม ไม่ได้ด้วย เราจะติดอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลไม่ใช่เหรอ ถ้าเกิดตาม Five Nights World อะแล้วถ้าเป็นในนี้มันจะให้กูออกไปเนี่ย ไม่น่าหลวมตัวมา โดน trap กับผมนะ โอ้ แต่ยังได้ตังค์กดพอสามารถได้ตังค์ มันมีกำแพงล่องหนตรงนี้ผมเดินเข้าไปมากไม่ได้ ลองพยายามหาทางออกดู เดินเข้ามานี่ได้เลยเหรอ ไม่ติดกำแพงล่องหนและตรงนี้มีกำแพงล่องหนอยู่ มันก็โอเคนะผมไม่ได้ว่าเกมนี้จะมีอะไรแบบนี้ด้วยเฮ้ยอันนี้เข้ามาในป่าได้ เออก็ thank you ท่านที่บอกมาแล้วกันนะผมนะถือได้ได้มาเจอแบบใหม่ถึงมันจะเป็น trap ก็ตามที คือผมออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> แม่ง คือติดอยู่นี่ตลอดกาลตาม FNAF World ผมลองคุยลองอะไรแล้วก็ไม่ได้ด้วยนะ โอ้กดเมาส์ขวาเพื่อซูมได้แล้ว อืม โอ้เข้ามาได้ดิ เอ้า ฮะ มีทางออกนี่ เอ้า ผมนึกว่าไม่มีทางออก เออ ผมเดินเข้ามาในที่ไหนไม่รู้ แต่เดินมาต่อได้อยู่ผมนะไม่ใช่ว่ามันจะตันซะทีเดียว มันน่าจะมีทาง อ๋อ นี่ไง เออ ก็มีหลายท่านพยายามจะบอกผมหลายทีแล้วว่ากดแท็บจะสามารถเห็นตัวละครเราได้ เออ อยู่อย่างนี้ดีกว่า เอ๊ะแต่ผมไปไหนต่อไม่ได้นะ มันเข้ามาตรงนี้ได้ก็จริง แต่ว่ามันก็ไม่มีทางไปต่อ เออ มันติดหมดเลยอะ เออ เนี่ย ตอนนี้ก็ติดหมดแล้ว ไปไหนต่อไม่ได้ เออ เล่นมุมนี้จะเท่กว่า <laughs> เราเล่นเป็นคนม่วงครับผมนะ เออ ก็ thank you ท่านที่แนะนำเทคนิคดีๆมาตลอดผมนะ เข้านี้ได้แบบไม่ได้ โอ้ย มันเดินเข้ามาได้ แต่ผมนึกว่าจะมีทางออกไม่ใช่นะ รู้สึก มันตันอยู่ดีว่ะ เออ ดูดูท่าวิ่ง เอ้ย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  <laughs> เล่นมาตั้งนานเพิ่งจะรู้ว่าดูมุมมองที่สามด้วยการกดแท็บ <laughs> thank you ท่านที่บอกครับผมเนี่ย ก็สรุปคือตันเนาะออกไม่ได้เมื่อกี้เข้าไปในนั้นได้ แต่ก็ไม่เจออะไรอยู่ดี หรือว่าที่จริงมันอาจจะมีทางออกอะไรผมไม่รู้ ผมต้องออกเกมเลยนะได้ผมเดา แม่งไปกูออกไป ควักมีดฆ่าแม่งเดี๋ยวเออนี่ไงผมควักมีดได้อยู่ จิ้มแม่งควักมีด คือเอามีดมาถือได้แต่ว่ามีดไม่ขึ้นมาให้เราจิ้มครับผมเนี่ยเนี่ยพอกด E แล้วมีดมีดอยู่ในมือเราแต่เราจิ้มอะไรแม่งไม่ได้ แสได้โดนขังโอเคงั้นโอ้โอ้ข้างหลังอะไรอ่ะเฮ้ยเพิ่งจะเห็น เห็นตาที่อยู่ข้างหลังปะนั่นตัวอะไรอ่ะ โอ้ มีใครแอบมองเราอยู่ในหลังป่านั้นครับผมเนี่ย แต่เราไปหามันไม่ได้แม่งติดหมดเลยนะผมพยายามจะลองหาดูแล้วเผื่อฟุกเจอ ก็ถ้ามันมีทางที่จะทำอะไรในนี้ได้มากกว่านี้ก็เดี๋ยวท่านก็บอกผมไว้แล้วกันแต่ตอนนี้ผมจะออกก่อนผมเชื่อว่าคงไม่มีอะไรแล้ว เราจะไปทำอย่างอื่นนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเบ็ดไปออกก็ขอบคุณท่านที่แนะนำไอ้นั่นมาอีกครั้งครับผมนะถ้ามีอะไรลับๆแบบนี้อยากให้ผมดูอีกก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์ล่างได้นะเออน่าสนใจอยู่ <laughs> งั้นเราก็มาต่อกันเลยครับผมนะเราก็จะไปเก็บชุดเหมือนเดิม นะเรารู้แล้วคืออะไรแต่ผมจะลองเล่นแบบ third person เออว่ามันจะเล่นง่ายหรือมันผมว่ามันน่าจะเล่นยากกว่าเดิม <laughs> แต่ลองดูได้นี่ Golden Freddy พอกดอย่างนี้ถึงถึงจะเห็นว่าเราแม่งเดินเร็วอะ
Do you want to be my friend?
<laughs> เออ แล้วเสียง Golden Freddy นี่ก็เปลี่ยนไป
Don't you trust me?
ด้วย
Follow me.
Don't you trust me follow me แต่มันมอง
I will bring you to Freddy.
ลำบากใช่
I prepared a cake just for you.
พอเป็น third person นี่มอง มองเป้าลำบากไง เพราะชุดหุ่นแม่ง บัง
I prepared a party
ไม่รู้เล็งถูกหรือเปล่า เล็งยากขึ้นกว่าเดิม
just for you.
เย่ you you trust me แล้ว ก็อย่างที่รู้กันใน
I am your
part ที่แล้วผมนะ ถ้า teleport kit ของ Golden Freddy ห้าม
Come, little children.
ใช้ใช้ปุ๊บตูจะ teleport ออกจากเกมปั๊บ
I know where your friends Follow me.
<laughs> ดังนั้นเราจะไม่ใช้ เราจะเล่น Golden Freddy เพื่อมาชวนเด็กให้ ง่ายขึ้นเพราะมันเป็นระดับที่สูงสุด
I prepared a party just for you.
เห็นไหมได้เพียบเลย โอเคเด็กๆมา Don't you trust me <laughs> หันมาทางนี้ก็ได้นี่ Golden Freddy เย้ <laughs> Don't you trust me
Don't you trust me? Do you want to be my friend?
Do you want to be my friend
I prepared a cake just for you.
กดไม่ถูกเฮ้ย
Follow me.
เออมา
I will bring you to Freddy.
มาเลยแล้วกัน เร็ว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 เข้ามา Don't you trust me เออ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ผมนะเลยแบบ third person ลองถือมีดเป้งเย่ไอ้แดไอ้แดเออ เออรู้สึกลำบากลำบากจริงอะ <laughs> เล่นแบบว่า first person นี่ควบคุมง่ายกว่า อ่ะ tab ก่อนแล้วกัน ตอนฆ่าขอใช้มุมนี้แล้วกันมันง่ายกว่า <laughs> เล่นมุมนั้นตอนฆ่ารู้สึกลำบากลำบาก ดูเสียงขำของ Golden Freddy <laughs> ดูเสียงขำ <laughs> โอเคเดี๋ยวเด็กสิบสองคนเราจะไปที่ทางโน้นกันบ้าง Don't you trust me <laughs> โอเค มาจึ๊บ
Come, little I am your friend.
I am your friend
I prepared a party just for you.
อยู่ห้องนี้เพียบเลย Don't you trust อย่าอย่าอย่ามาอย่าดอชิบหายแล้วมาอย่ามาออกกันตรงนี้ตัวออกไม่ได้ <laughs> ให้กูออก God damn it เข้ามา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 ในมากกว่านี้เข้ามาในนี้โอเคโอ้ยเกือบออกไม่ได้แม่ง
I know where your friends follow me.
เนี่ยแหละโทษ
Follow. I will bring you to Freddy.
ของการชวนเด็กมาทีละเยอะๆถ้าเดินพลาด ทีมีสิทธิ์ติด
Do you want to be my friend?
ถ้าติดปุ๊บก็ ต้องฆ่ามันตรงนั้นแล้วก็จะโดนทุกคนเห็น
I prepared a cake just for you.
ตอนนี้มีเวลาใช่ไหมเออน่าจะพออยู่ผมจะไปชวนให้หมดเลยแล้วกัน เร็ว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  นี่ Don't you trust me จะทันวะตีห้า
I am your friend. Follow me. Do you want to be my friend?
ยังไม่ถึงตีห้ายังไม่ตีห้าเอาได้อีกตัวหนึ่งโอ้มันก็วิ่งได้ดีกว่ามัน ไม่วิ่งวะ
I prepared a party
ตูก็เดินไปเดินมาแบบชิวๆอยู่ได้ไปแล้ววิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วอืมรีบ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 ว้าวิ่ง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 เย้
just for you.
Golden Freddy เร็วชิบหายเร็ว <laughs> ช้ากันจริงพวกเองเนี่ยเฮ้ ปิดประตูเลยต้องรีบเริ่มต้องเริ่มฆ่าแล้วเดี๋ยวไม่ทัน โอเคฮึบ มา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 ช้ารอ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 เดี๋ยวหมดเวลาก่อนเออเออเออเอ้ยมานี่อืมเรียบร้อยหมดยังหมดแล้วโอเคฮึบ มีเด็กมาอีกไหมหมดแล้วเอ๋เอ้าเหลือห้าคนนี่เอาแล้วอีกห้าคนไปไหนวะสายติดผู้ใหญ่อยู่มั้งเนี่ยตัวว่า <laughs> นั่นไงไอ้ เดินขวางทางไอ้ผู้หญิงเนี่ยดู จะนำขบวนกันไปไหน <laughs> แม่มาเดินติดเด็กตูก็ว่าทำไมมาช้า ตังได้เร็วนะเดี๋ยวผมจะได้ชุดใหม่แล้วเนี่ยอีกรอบเลยก็แล้วกันนะมาอืม มันเล่นลำบากอะแต่มันก็เท่ดีพอจะเปลี่ยนเป็น third person เป็นบางครั้งบางคราวก็แล้วกัน แต่ว่าถนัดสุดก็ต้องเป็น first person อยู่ดีอะแต่ตอนนี้ไม่เจออะไรใช้ third person วิ่งก็ได้ อืมปรีแล้วก็พอจะเริ่มทำอะไรก็เปลี่ยนเป็น first person
I prepared a cake just for you.
I am
Just for you
Do you want to be my
Don't you
Don't you touch me
trust Come, little children.
Do you touch me
I know where your friends are. Follow, Follow me.
I know what your friend are
I will bring it. I prepared a party
แล้วก็มี
just for you.
พวก
I know where your friends are.
บ่อน้ำบ่อนี่
Follow me.
เห็นแล้วนี่อยากจะกลับเป็นเด็ก
I prepared a cake just for you.
<laughs> ดูจะกระโดดลง
Don't you trust me?
บ่อเลยนะบ่อน้ำบ่อเขาเรียกบ่อน้ำบ่อป่ะถ้าเป็นบ้านบ่อก็บ้านบ่อนี่บ่อน้ำบ่อบ่อบออะไรอย่างงี้
Follow me. I will bring it Freddy.
<laughs> ดูจะไปแคร์ทำไมมันจะเรียกว่าอะไร เสียดายมันก้มไม่ได้นะผมไม่สามารถเข้าช่องแอร์ได้เพราะว่าไม่มีปุ่มก้มได้หรือมันมีวะไม่มีไม่มี ซี ที แอล หรือ C ก็ก้มไม่ได้ทำไมรอบนี้เด็กมาแลดูน้อยๆฮะอืมฆ่าแม่งแฮ่ไม่ต้องหนีอันต่อไปนี่รู้สึกว่าจะเป็นชุด Shadow Freddy เอ้ยไม่ใช่อ่า Freddy ตัวดำๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนี่อันนี้ Shadow Freddy ใช่ไหม Freddy ตัวดำๆนี่เรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวค่อยดูอืมเหลือสิบสามคนไม่แน่ห้องนู้นผมอาจ จะ
I am your friend. Do you want to be my friend?
หาไม่ เจอ จนครบก็ได้
I prepared a party
ไอ้แว่นนั่นอาจจะไว้ตรวจสอบว่าเด็กอยู่ตรงไหน
just I know where your friends are.
บ้างหรือเปล่านี่มองทะลุตึกแล้ว
I am just follow me.
เห็นว่าเด็กอยู่ที่ไหนถ้าผม เดาเนี่ย
I will bring it Freddy.
เป็นไปได้นะ
Do you want to be my friend?
น่าสนใจอยู่
Don't you trust me?
Don't you touch me เวลาอาจจะต้องเอาเพิ่มเพราะ ว่าไม่ทันนะส่วนใหญ่แล้วฆ่า
I am your friend. Follow me.
ไม่ทัน เวลาหมดก่อน
I will bring it Freddy.
โอเคทุกคนมา third person หล่อเย่เด็กๆมาทางนี้เดี๋ยวพี่พาไปหา Shadow Freddy เย่มองกล้อง Freddy Freddy และเด็กๆนะมาเลยเร็วโอเคปิดประตูขวางทางกูก็ได้เม็ด <laughs> โอเคมาตูม <laughs> นี่ตายตายใช่ไหมมันน่าจะขาดเออหรือไม่ขาดเนี่ยขาดตัวหนึ่งไม่รู้ว่าอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ไหนกรณีแบบนี้ถ้าเกิดเรามีไอเทมที่บอกได้ก็จะดีเอ้านี่ไง
Come, little children.
คำมานี่มันไม่ยอมมา ผมเลยอยากจะลอง skill แต่ไม่
I prepared a party
เอาฆ่าแม่งดื้อมันใส่โอ้โอ้ตำรวจมาโอเควิ่ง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 ตำรวจจะมาหลบนี้ก่อนชิบหายแล้วหกโมงจะหนีทันไหมเนี่ยเอาตำรวจไปไหนเอาอยู่นู่นมาอีกตัวแล้วอุ๊บวิ่งซิกแซกหลบวุ๊บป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 ุ๊บจุกเอาไว้จุกเอาไว้ไม่งั้นตังค์ตัวจะหายหมดเวทไม่ปักตำรวจทางนู้นมามันไม่มาทางนู้นเหรองั้นเราไปนู้นเราวิ่งไปตรงห้องนี้วิ่งอ้อมตรงนี้เออได้อยู่โอเคหูหลอดหูเสียวแล้วไม่ล่ะไม่งั้นที่ทำมาทั้งหมดนี่เสียเปล่าเลยเนี่ยดีนะผมจุกได้เล่นซะเสียว
just for you.
Game over game over อ้าวกูโดนเหรอ เอ้า เอาไม่ไม่ไม่ผมได้ตังค์อยู่เมื่อกี้ขึ้น game over หลังจากที่มันถึงเวลาแล้ว ก็ว่าอยู่มันขึ้น game over ตกใจหมดห่านตัวสาจุก <laughs> โอเค ซื้อชุดใหม่ครับผมนะ แล้วก็ซื้อเวลาไปด้วยเลยไหม ก็ได้มั้ง ตังค์เหลืออยู่ โอเค เอามันยังมีเวลาเพิ่มอีก <laughs> ต้องให้มันนานขึ้นแค่ไหน โอเค แต่ว่าเกมนี้คือเวลาเพิ่มขึ้นดีครับผมนะ เรามีเวลาทำอะไร เพราะว่าเราออกจากร้านได้ทุกเมื่อ ดังนั้นเวลายิ่งนานก็ยิ่งดี มันไม่เหมือนในเกมหลักที่ต้องรีบให้เวลาหมดอย่างไว อันนี้เวลายิ่งนานยิ่งดีได้ค่าได้เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ <laughs> โอเค ไหนขอดูชุดใหม่ที่เราซื้อมากัน เป็นชุด Shadow Bonnie ไม่ใช่ Shadow Freddy แต่ว่ามันจะได้ทีละ ห้าสิบ point คืออัปเกรดขึ้นมาเยอะมากผมนะ ชุดต่อไปคือ Funtime แต่รู้สึกว่าผมจะอัปเกรดเวลสองนี่ผมอัปเกรดชุดต่อไม่ได้แล้ว ได้แค่ Shadow Bonnie อืม มาลองชุด Shadow Bonnie กันว่ามันเป็นยังไงผมเนี่ย แล้วก็เพิ่มเวลามาแล้วผมคิดว่าผมน่าจะฆ่าเด็กได้ครบทุกคนแล้ว นี่ไงชุด Shadow Bonnie เย้เค ถ่ายรูปถ่ายรูปกับ Shadow Bonnie เอ้เอ้ โอเค go มานี่
I know where your friends are.
มานี่
Follow me. I prepared a cake just for you.
fuck you
Don't you trust me?
อืม
Do you want to be my friend?
Don't you touch me
Party. Follow. Do you want I know friends.
ชวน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 
Don't you trust me?
ชวนให้หมด หมดแล้วเนาะ ห้องนี้หมดแล้ว ไม่รู้เด็กมันแอบไปอยู่ตรงห้องอื่นด้วยป่ะ นี่ไง เฮ้ย ไปไหน เฮ้ย ไปไหนเฮ้ยแม่มันปฏิเสธช่างมันแล้วกัน
Come, little children.
มีแอบไปอยู่ห้องไหนอีกไหม ไม่มีแล้ว โอเคงั้นมา รอบนี้ก็ได้น้อย สำคัญคือห้องภาคสองถ้าได้ยิ่งเยอะยิ่งดีเนี่ยเพราะตัวละสิบแต้มเนี่ย มาดูว่ารอบนี้จะได้ตังค์เท่าไหร่ผมเนี่ย <laughs> ใส่ Shadow Bonnie หูยสองตัวก็ร้อยแล้วอ่ะโอ้ยรวยอ่ะรวยโคตรอ่ะโห อย่างนี้ให้เก็บสามสี่ห้าพันก็สบายแล้ว ถ้าได้ตังค์ขนาดนี้ดูดิโห ได้ห้าร้อยแล้วผมเนี่ยเปิดมา ตอนนี้เราอยู่ในยุคของความรุ่งเรือง จำไม่ได้แล้วว่าแต่ก่อนเคย ลำบากยัง ไงตอนนี้นี่โคตรสบาย
I am your I prepared a cake just for you. I prepared a party.
เย่เย่อืม
Don't you trust you?
Don't you trust me
Come, little children. Do you want to be my friend?
มานี่
I prepared a cake just for you.
ห้องเก่านี่ไม่ได้ไปแล้วนะ ห้องเก็บ ของที่เราเคยไปตั้งแต่แรก <laughs> เพราะห้องนู้นได้ชุด
Follow me.
ที่มี
I will I know where your friends are.
แต้มเยอะกว่ามากเลย
Follow me.
เราไม่ได้ไปกันแล้ว
I prepared a party
โอเค
just for you.
เท่านี้ก่อนไป อ้าวมาจากไหน ไป
Follow me. I will bring you to Freddy.
เข้ามาเข้ามาอู้เมื่อกี้ซูมทะลุเข้าไป <laughs> เห็นข้างในปากเลย โอ้ จุดนี้ครับผมนะ เมื่อติดกำแพงเราจะเห็นด้านในชุดเราทำได้ดีนะ โมเดลอะไรนี่ใช่เลย แม้แต่ในโครงสร้างด้านในงอ โอเคมากันยัง โหเวลายังเพิ่งจะตีสองเอ้ยสองสองบ่ายสองเออ เวลานี่ช้าลงเยอะมากผมนะใช่เราได้เวลาแบบเต็มที่จริงๆอะ แปลว่าในอนาคตมันจะยิ่งมีเด็กมากขึ้นไปอีกทำไมต้องใช้เวลามากขึ้นไปอีก <laughs> ชัวร์เลยถ้ามันให้เวลาขนาดนี้มันจะอัปเกรดเวลาได้อีกนะแต่ผมว่าน่าจะพอแหละแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว เฮ้ย มานี่ เอ้าเผลอใส่ชุดนั่นไป ชุดนี้เราไม่ใส่แล้วทิ้ง Shadow Freddy แล้วต้อง Shadow Bunny เออโอเคเด็กหมดแล้วผมนะแล้วก็ออกได้ ได้เป็นพันเลยเปล่าวะ พันเลยมั้งเนี่ย <laughs> รอบละพันแล้วครับผมนะตอนนี้เค ลิฟต์นี้น่าสนใจผมนะรอปลดล็อกเวลสามคนได้เข้าไงผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เธอนี่ก็เซ็กซี่เหลือเกินนะ ข้อดีอย่างหนึ่งของผู้ใหญ่คือคุณเธอใส่ชุดเซ็กซี่ให้อภัยได้ <laughs> เวยวัด ดูเดี๋ยวได้เป็นพันทุกครั้งเลยผมปลดล็อกได้อย่างสบายเลยโอเคแล้วมาลองปลดล็อก radar glass กันดีกว่าแล้วปลดล็อกแล้วผมนะแต่ว่ามันทำอะไรได้ก็ไว้ติดตามต่อใน part ต่อไปแล้วกันนะผมนะโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามชมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานที่ผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่น part ต่อไปไว้ลืมกดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye morning good night พิว